บางๆเลยบ่ นี่
เมื่อผู้สาวกินซอยจุ
ลองแจ่วก็แซ่บ
แซ่บครับ
อ๋อพันอ๋อ
คัน มีตับนี่เนาะ ขออนุญาตครับ
เนื้อหวานเหนียว
มื้อนี้คือแซ่บแท้ปกติกินบ่ค่อยได้เด้
คือหวานเนื้อ
เนื้อหวาน
มันนุ่มเนาะ
นุ่มอีหลี
นุ่มหวานครับ
แบบละลายในปาก
เจริญศรีติ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> มื้อนี้ Aun bannok จะพามา
ซอย
ซอยจุพี่น้อง
หิวละค่ะ
พี่ติ๊บเขาติ๊บใหญ่ๆพี่น้อง
ชาด้วนละค่ะท่านได้กินอยู่
เอาคือไว้ทำตัวประโยชน์
ป้าดติบเขา
พี่น้องเจ้า
กินไปตะไยไปไหน
เห็นป่ะเจ้าคนๆพี่น้อง
นึ่งฮ้อนๆเลยค่ะข้าวเหนียวใหม่เด้นี่
เอาไหมข้าวเหนียวไหมเนาะ
ชิมก่อนเด้อชิมข้าวเหนียว
หั่นตึกได้
ขอชิมแจ่วก่อนได้บ่
ชิมมึงติดละ นี่พี่น้อง ข้าวบ่มีตับเนาะมัน
ผมอำลำ
ข้าวบ่มีตับมัน
ซอยจุบ่
ติดละชิมมาก่อน เมียอยากซอยจุพี่น้อง ซอยจุรอบดึกแต่ว่า ไปเลือกร้านประจำเนาะเนี่ยแบบเนี่ยสดๆ
มาโลตัสแม่นบ่ เลือกมาแต่ไสนี่
แล้วก็ตัด ชิมมาก่อน
เอาแจ่ว แจ่วไว้นี่เด้อ
นี่แหละมันเห็น
บ่โอเคมองบ่เห็นนำ
นี่แหละ
โอ้ อ่ะจกเขา บ่ใส่ข้าว
เอาไปเลย
ออกอัน ออกอันอิหยังเกาะ ติ๊บใหม่เลยเด้นี่
ขอมา
ติ๊บใหม่ข้าวเหนียวใหม่
ย่างเนื้อพี่น้อง ย่างเนื้อ
ผักหลายอย่างเลยค่ะ
ผัก
ลองกินอัน
ก็ไปก็สลัดกรอบพี่น้อง
สลัดกรอบ แล้วก็จะกินให้เบิ่ง ซิมนะแซ่บบ่ บางเลย นี่
เมื่อผู้สาวกินซอยจุ
ลองเลยค่ะ
สดดอง
บ่เอาไป คือสดคักสดแน่เลย
สดดอง
โดนๆกินเทื่อค่ะแต่บ่ค่อยกินปานใดหรอกค่ะ
เป็นตาย้านบ่พี่น้อง ผู้สาวกินซอยจุ
ก็บาง
ผักหลาย
แซ่บอีหลี
ผักเข้าไปหลายอย่างไปเนาะแบบชะพู เนาะ
ต้นหอม
หอม บะเขีย
โอ้บักเขียว
บะเขียพี่น้อง
เข้ากันอยู่บ่บักเขีย อืม จะแซ่บจ้ะ แกงหยำบ่
เนี่ยมันหวานพี่น้องแต่ว่ามันสิค่ำแน่จักหน่อยแต่ว่าก็ หวานคือเก่าเพราะว่าเป็น อากาศอยู่บน
หนาวอยู่
อากาศดีมันหนาวอยู่ครับเพราะเป็นแช่เย็นมาอยู่ครับ
อืม กินกับบักเขือด้วยนะ เอาเนื้อซุปเบิ่ง เนื้อซุปก็แซ่บคือกันเนาะ
เนี่ยพี่น้อง
อืม
ตรงแดงตรงแดง
สุดยอด
สดใจนะครับ
สุดแล้วบ่ บ่มีอันตับเนาะ
จับมันคำแล้วเลยบ่เอาอย่ามันบ่สด
มันบ่สดมันสิบ่อันนั้นแม่นบ่
มันบ่หวาน เสียงไผมา เสียง
ทีมงาน
บ่าวแถบบักคักพี่น้อง เนาะเพิ่นมาซิมอยู่นะครับ
อืม
เพิ่นว่าสิมาหาตะเวน มาเล่นน้ำเพิ่นว่านะครับ
เดี๋ยวเล่นน้ำซุมื้อ
เนาะหมู่บ้านประเด็นอยู่บ้านหลังนึง
โอ้
มื้อนี้มาบ้านเฮา
อืมแซ่บค่ะ
เอา มีสองคนเลย
เดี๋ยวหอดมื้ออื่นพุ่นล่ะ อืมเลยมันมีเสียงอยู่
นี่เสียงมา มันไปเพิ่นมาซิมพี่น้อง ซิมซอยจุ
อืม ข้าวขาวร้านแซ่บอีหลี
นี่ครับ
กินนำกันค่ะ มาเด้อ มากินซอยจุ อืม
เร็ว มา
เอิ้นหมู่มาซิมซอยจุอ่ะ
แม่เร็ว
มาแม่
นี่มันสิโดนไปนี่ พี่น้องเจ้าเบิ่งแน่นี่ น่าเปิดโมอยู่พี่น้อง
มา
ไป
แบบอื้อหรือ
ครับ
สวัสดีครับ
กินหลายคนแล้วแซ่บอ่ะ
บ่าวแถบเพิ่น มาหา
ซอยจุครับ
นั่งนั่งนั่งเฮ้ยนั่งนั่งค่ะ เขากันใหญ่บ่มพี่น้องมื้อนี้
มามา
นะค่ะ
เผ็ด
เร็ว
อุ้ยแซ่บอีหลี
สวัสดีครับ
สุดรอ
หนองนาค่าครับ
สุดรอทั้งสอง
กำลัง มา
โสดบ่โสดบ่
พากันมาแต่ไสมื้อนี้
ตัวเดียวนี่
ตัวคือเขา
โสดอีกแล้ว
ตัวทุกช่อง
พากันมา ต่างวงและแก่งพี่น้องยังบ่แรง สิว่าถ่ายคลิปเอาเขากล่องน้ำเสยเลย
ข้าวเหนียวห่อนๆไหมป้า
มาบาดเขา
พอแล้วพอแล้วให้เพิ่น
บ่เขาบ่ได้
อ๋อ
กินโซ่กล่องเนี่ยนี่ค่ะ
อ๋อ พี่พัก
กินอะไรบ่เนี่ย
เด็ดแห้ง
กำลัง
กินน้ำกันนี่แล้ว
กินกันนี่ล่ะ
อืม
สลัดนี่เข้ากันดี
มา เอามา
เดี๋ยวแต่อยู่
บ่เห็นกล้องบ่เห็น
เห็นอยู่
เห็นอยู่
เห็นเพื่อนไหม
เฮ้ยบ่เห็นเอา
เอามา
โอ้ยมัน
ขยับขยับแย่แย่แย่
เนี่ย
แย่
ซุปก็มีเลย
ประเดี๋ยวมากินดิบ
หวานหวาน
หวาน
ปกติก็บ่ได้กินหลายปานนี้เด้แต่ว่ารอบนี้แซ่บอีหลี
เนื้อ
เนื้อเพิ่นนะ
เคียงในนี่ นะ
หาโทรศัพท์
เลือกดี
เอาบ่แน่เดี๋ยวของคือว่าหนาโลตัสนะ
แซ่บบ่แซ่บบ่
ยังบ่ทันกินเลยใจเย็น
อืม
อืม
แกมผัก ใครเคยกินต้นหอมเนี่ยแซ่บเด้อ
พอแห้ง เนื้อหนุ่มแห้ง
คอย คอยไปว่าหยัง
เนื้อมันหนุ่ม
เนาะละลายในปากอ่ะ
แม่นมัน
บาดบ่มาเหรอบาด
มาไว้
ฮะ
ประมาณเรียบร้อยแต่ทั้ง โต๊ะอ่ะ
โอ้
โอ้
คือมันบ่
ลูกสาวบ่
มาบ่ได้ผู้หนึ่งไปเนาะ คันหมายองแท้
ลูกสาวทั้งสาม
เป็นไงครับเป็นไงครับ
แจ่วก็แซ่บ
แซ่บครับ
อืม
อ๋อพันอ๋อ
คันมีตับนี่เนาะ บ่ได้
เนื้อมันหวานเนี่ย
มื้อนี้คือแซ่บแท้ปกติกินบ่ค่อยได้เด้
คือหวานมันเนื้อ
เนื้อมันหวาน
มันนุ่มเนาะ
นุ่มอีหลี
นุ่มหวานนะ
แบบละลายในปาก
เจริญสีติ
แสดงว่า
อืม
จั่งสิได้จื่อ
เนื้อสดเติมอยู่
เนื้อมันสดมันแซ่ตู้เย็นไว้ก็ถ้าประกาศมันน่ะ
อืม
อืม
แจ่วสิพอบ่นี่เรา ตุ้ยแจ่วคัก
ยอมเอายอมเอา
อุ้ย
อืม
อืม
ครับ โอ้โอ้ ผักมัน อืม
อาจจะกินมาจะเบาร้าย
อืม
หมอเนี่ยจะกินอะไร
<laughs> ยอดเลย
มันหิวจะหิวเหรอคะ
หิวได้กินแต่หนังว่ามันไม่ครับ
เอาบ่
กินก่อน เขามาบ่
กินเหล้าป่ะ
อืม
น้ำมันตัวอ้วน
น้ำหยัง
น้ำปานะน้ำเก๊กฮวย
อืม
น้ำปลาละ
แล้วมันจะเบาหรือเบาหรือ
บอกภาษาเขียวนี่บอกยากค่ะ
สายเขียว
เขียวซุมื้อ
กินไหนเด้อกินบ่ได้เด้อ
<laughs>
แก่งเกินตัวอยู่ทุกช่อง
อืมทะลุตรงช่องโคมไกลแทบ
อืม
ตัวประกอบ
ข้าวเหนียวไหม้แซ่บๆนะ
อืม
ตัวประกอบนะครับเนาะ
ดาราตัวท็อปเนาะ
หวาน
เนื้อมันหวาน
แซ่บอีหลี
เนื้อมันหวานไรครับพี่น้อง
โคตรร้านนี้
เนี่ยมาอ้วนไม่เห็น
เนื้อร้านนี้เด็ดอีหลี อืม
ก็ล่ะ
เห็นกันซุมื้อเนาะ
นะ
ฮะ
เด็กไปนั่งกับน้อง
เออ
ไปเด้อ
ไปไป
น้องแต่แนมทางออกมา
พากันกินหยังมาค่ะ
จำ
ย่ำมันก่อนย่ำมันก่อน
หัวหมูบ่
มา
หูหมู
หูหมู
หู
หัว
หัวหมู
หัวหรือหูอ่ะ
หืม
หัวเวลาหยับไปมันจุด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 อ่ะ
อืม
หู
เออหู
โอ้ยอยากให้หัวหูนี่
บ่เบิดเอาเดี๋ยวเห็นบาททิม บาทเป่าหน้าบ้านพี่น้องมีคนเป่าหน้าบ้าน ถ้าเขามาเบิดนี่มารับรอง
ลงไปนึงมันคุยวะ
อืมก็เลยอ่ะ
ใช่
อืม
เสียงไผ
หน้าบ้านเฮา
เดี๋ยวเอาคัก
หน่วยสลัดคือแซ่บแท้มื้อนี้มันเป็นสลัดกรอบ
อืม
อืม
แบบสุกมั้ง
แบบสุก
แบบสุก
ผู้ใดเลยกินบ่กินแบบนี้
จักเพิ่นเฮ็ดหลายโพด ไปมาตัวนี้แซ่บกว่า
แม่น
อืมเออแซ่บเว้ย
บ่ฮู้ว่ามันสิหนุ่มปานนี้เนาะ
อืม
อืม
อันนี้หยาบเด้อนี่
อืม
อืมเจริญอาหารเดี๋ยวเนาะเหมือนเนาะ ตายแล้ว
ใส่พริกแนวเกียร์ข้าวซองเป็กที่เสียบให้
พี่น้องบ่กินดิบกะ
ลื่นเลยเนาะ
กินสุกนะคะ
ซุปก็มี
สุกก็มีทั้งสอง หนึ่งสุกค่ะมีใครกินสุกนำเฮาเลย
อืม มันกินดิบเหมือนกัน
อืมติดมันตัวนี้
แบบสุกหยาบกว่าแบบดิบเนี่ยมัน
อีหลี
อืม
แต่มาแบบสุกสิแซ่บเอ้ยแบบดิบสิแซ่บกว่า อืม
แบบดิบแซ่บกว่าอีก
อืม
จูรอบดึก
แต่ผู้เก่า
อืม
จะกินบ่
ขึ้น
บ่
ข้ากินอยู่มันบ่
แต่ว่ากำลังเห็นมันหนุ่มปานนี้อะ
อืม
อืมแปลกแฮะ
มันหนุ่มแห้ง
เนาะ
หนุ่มดี
บ่น่าอันนั้นสุกหลายเลย
มันบ่หยาบเลย มันแบบละลายในปากมาเนาะ
แม่น
หนุ่ม
เนื้อเคียงอย่างวะ
ถืกหมูวัยรุ่นบ่จัก
จำเคียงได้บ่ล่ะ
เนื้อ
<laughs>
ไผสิไปกินหมูดิบ
บ่ผิด ยังว่า
ไผสิกินหมูดิบเนาะ
เขาขอกับเขาใหม่พอดีเข้ากันเลย
น้ำมันตะบานเนาะ
เขาใหม่มาแต่บ้าน
มันบาด
บ้านผู้
เขาไม่พี่น้อง เขาไม่
เขา
ติ๊บเขาก็ไม่
ติ๊บเขาก็ไม่
เขาไม่
ออกใหม่เบิดได้นี่
เขาไม่เบิดซักเรียบร้อยซักผ้า
เพื่อการนี่
ซักสบายสามซักเขาตากแดดไป
ที่เขาว่า
หนาวอยู่เนี่ยแต่แดดดี
ไป
ไปครับ
ปิดคลิปด้วยเอ้าไป
ไปเก็บเลย
เพิ่นสิพากันไปกินหน้าบ้านต่อ
ครับผม
เดี๋ยวตอนนี้น่าจะฮอดหน้าบ้านแล้วนะผู้ชม ครับพี่น้อง
ใหญ่มองเอาบรรยากาศบ่
มึงกะ บ่พี่คิดว่าซะ พี่น้องสิเบื่อหน้ามันโดน
กินโซ่อยู่
พี่น้องหิวข้าวแล้ว
ไปจ้ะ
ไปครับพี่น้องคลิปนี้ก็เสียเอาไป เอาแค่ปิดคลิปนะ
เออ
ไอ้บอกว่า
ไปหลายๆสองมันก็ต้องจำคำว่า
ไอ้ไอ้ไอ้
โอ้โหเลย
ไอ้อะไร
ไป สองแนมมองสอง
เอานั่นตัว
นั่น
นั่นตัว
นั่น
หมูสาวมา
ครับพี่น้องคลิปนี้ก็สิเอาไว้เพียงเท่านี้เนาะ
ครับผม
เข้าก็สิแยกย้ายเริ่มอิ่มกันเบิดแล้วพี่น้องก็สิ จะพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะนะครับ
ครับ
บอกต่อนะครับ
บ่อยแล้วว้าว เออ
เบิดเปล่า
ยำอยู่
เอา
เอาเร็ว
เอาไปหลับครับบ๊ายบาย
ลูกมาแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ครับ
ลูกสาวมาแล้ว
แม่
อยากกินจำจุป่ะนี่
เก็บตัวป่ะ
แม่เอาปลามาให้อยู่